ครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ ผม ก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับ ผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อสวัสดีคุณพ่อแล้วนะสวัสดีทุกท่านเพื่อนๆน้องๆด้วยครับผม มาดูชมกันครับผม ก็ตัวนี้เห็นไหมฟอร์มสวยไหมเพราะว่าไม้ฟอร์มสวยอ่อนไหวอ่อนอ่อนไหวอ่อนหวานอ่อนหวานด้วยอ่อนอ่อนหวานด้วย พูดไม่ถูกไหมเห็นไหมสวยไหม ฟอร์มสวยในตัวนี้ อันนี้อนาคตสวยเนี่ย ต้นนี้นี่โกเลียนนี่สวยเนี่ย ต้นเล็กมากๆนะเล็กเอาต้นเล็กมาเสียบให้ดูเล็กๆมากๆแต่ว่าต่อไปก็เป็นไม้ที่ฟอร์มสวยในอนาคต อันนี้ก็บานวันนี้นะครับผมอันนี้เป็นไม้ที่ ขึ้นกิ่งลำเทียนเลยนะเนี่ย สวยนะไม้ขึ้นกิ่งลำเทียนจะสวยจะเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยนะอนาคต เวลาอีกหน่อยเนี่ยตัดกิ่งนะ ถ้าตัดนะตัดวันนี้นะตัดยอดสุดตัดยอดสุดโอ้ยเป็นฟอร์มเป็นพุ่มที่สวยมากเดี๋ยวจะไว้ทำให้ดูนะ ส่วนม่วงนะครับผมนะขอพูดม่วงหน่อย ถ้าบานแบบนี้ต้องเอาไว้ในร่มอย่างเดียวนะครับผมถ้าออกแดดแล้วจะไม่ม่วงทันทีเลยนะจะม่วงได้เฉพาะอยู่ในร่มลักษณะนี้ตอนเช้าจะดูสวยๆแต่ว่าถ้าสายๆมาถ้าโดนแดดแล้วก็ จะคอตกไม่สวยนะครับผมไม่สวยแล้วก็จะทำให้ไม้สีจืดชืดด้วย ตัวนี้ไม้ที่สร้างความเช่นกัน อันนี้สวยนะตัวนี้ เป็นไม้ที่สมบูรณ์มากๆตัวนี้แข็งแรงมากๆสมบูรณ์มากตัวนี้สวยมาก ดอกตัวไหนดอกตัวนี้นะนี่คือดอก ดอกของต้นที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับผม เห็นไหมดอกจะสวยนะใหญ่ๆอันนี้ใหญ่มากนะ ใหญ่มากดอกใหญ่ๆเลยมือผมใหญ่นะ เนี่ย ตอนนี้ก็ทำเป็นไม้ เอ็นเอียงเอาไว้อนาคตไม้ต้นนี้จะสวยมากนะเวลาโตขึ้นเวลาไม้สักสามปีขึ้นไปสวยมากๆเป็นไม้ที่ต้นใหญ่ ส่วนต้นนี้ ไม่ค่อยสวยนะแต่ให้ลูกดอกสวยมาก ให้ตัวเองไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ว่าเอาไปเอาไปขึ้นงานกับต้นใหม่โอ้ยดอกจะออกเปรี้ยวมากอันนี้ไม่เปรี้ยว ไม่รู้เป็นไรแม่ไม่เปรี้ยวนะแม่ไม่ค่อยเปรี้ยวแม่เปรี้ยวน้อยมากเลยแต่ว่าเวลาเอาไปขึ้นงานจะเปรี้ยวมาก ต้นนี้เป็นต้นแม่นะครับผมอันนี้เก็บไว้นะอันนี้เป็นเฟอร์รี่นะครับผมอันนี้ก็ตัดเพื่อให้กิ่งขึ้นลำเทียนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่เสมอเสมอกันเท่าไหร่ จะเอาไว้เยอะหน่อยเอาไว้เยอะหน่อยจริงๆน่าจะเอาไว้สักสามกิ่งถึงจะเหมาะเอาไว้เยอะหน่อย เฟอร์รี่อันนี้ก็ ตัวเองไม่สวยเหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามาให้ดอกเนี่ยมาให้ลูกนี่ให้ลูกได้เก่งมากนะตัวนี้ให้ลูกได้สวยมากนะ อันเป็นคาเมล่าให้ลูกได้สวยมากลูกจะสวยเกือบทุกต้นเลย ตัวนี้อืมคุณพี่ ขอไว้ก่อนนะ น่าจะเหลือต้นเดียวจริงๆผมดูทั่วเลยว่าจะนัดให้ดูวันเสาร์วันนี้แหละ ไม่โฟกัสเห็นไหมไม้ไม่อยากไปจากบ้านเลยไม่อยากโฟกัสไม่อยากไปให้ ผมให้ต้นนี้คุณพี่แทนได้ไหม <laughs> นะคุณพี่เพราะว่าต้นนี้ผมมีแล้วต้นหนึ่ง ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะได้ส่งให้วันจันทร์นะครับผมสามต้นนี้นะหนึ่งต้นนี้นะอันนี้ดอกจับจ้านมากนะ อันนี้ดอกสวยมากนะต้นนี้บอกว่าดอกสวยมาก บอกว่าดอกสวยมากๆเลยต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ชมพูต้นนี้ ต้นนี้ก็อยู่ในระหว่างนะในระหว่าง เดี๋ยวอยู่กันนาน โฟกัสไหม อ่าโฟกัสแล้วเห็นไหมอยู่ในระหว่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้เป็นไม้ที่ สวยมันหวานดี ตัวนี้ อืมที่นำเสนอคุณพี่ให้ได้นะคุณพี่ตัวนี้ผมให้ได้ให้ได้ให้ได้ อันนี้ขอพูดกับคุณพี่ก่อนไหนเราใบตรงนี้ละบังโอ้ย หาบ่เห็นไหมหาบ่พอ ต้นนี้ ชมพูเช่นกันแต่ว่าเป็นชมพูที่ทำใหม่นะเปลี่ยนสีเอาเอายีนจากต้นแม่จากต้นตอนะผมใช้ยีนต้นตอมาทำนะ ยังไม่บานพรุ่งนี้คงบานเนี่ย จำมากเลยบานบานตอน เย็นนะประมาณตอนเย็น แจ่มมาก ดอกเล็กแต่ว่า ตั้งยีนจากก้นต้นตอตัวนี้ก็ตั้งยีนจากต้นตอเช่นกัน อันนี้ก็ จะสวยไม่สวยไม่รู้ จะใช้ต้นแม่ต้นเดียวกันทั้งหมดแต่ว่าผมจะเลือกต้นยีนจากต้นตอมาทำ อันนี้ไม่ได้เขี่ยเกสรนะเขี่ยเกสรจะช้าก็เขี่ยอยู่แต่ว่าไม่เวลาเขี่ย ว่าแบบไหนนี่ที่เขี่ยอยู่แต่บ่เวลาเขี่ยแหม อันนี้ก็ทำได้ใหม่เช่นกันนะครับคุณพี่ต้องขออนุญาตนะผมขออนุญาตเอาไว้ทำต่อการทำมันเชื่อมแบบผม คือ ขายได้เป็นบางต้นอันนี้พูดตรงๆว่าผมต้องทำงานต่อไปต้องเดินไปต้องเดินไปอีกต่อไปต้องเดินต่อไปอีก ถ้าผมขายไปแล้วผมสร้างใหม่เมื่อไหร่ผมจะได้แบบนี้แล้วก็จะได้สวยแบบนี้ไหมก็ไม่รู้มันมันไม่แน่นอนเนาะ แต่ถ้าได้มาแล้วก็เออเอาไว้พัฒนาต่อไปเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปพร้อมถึงก็จะได้มีตังใช้ทุกวันทุกวันจะเป็นจังสันได้นี่ จะเป็นจังสันนะเป็นจังสัน อืมไม่จะไปดูอะไร ดูต้นไหน ไม่ต้องดูหรอก เดี๋ยวคลิปเป็นยาวไปขี้เกียจจะปลูกต้นไม้จะซักเสื้อผ้า <laughs> ไม่ดูหรอกเอาไว้ดูแค่นี้แหละนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมผมขอบคุณที่สุดเลย ก็ขอจบในคลิปนี้นะครับผมแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณ ก็ ในที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขายนะยังไม่ได้ขาย ก็มีบางต้นที่คุณพี่เล็งๆเอาไว้นะยังไม่ได้ขายนะที่พูดมาเอาเอาความสวยมาอวดเอามาอวดถ้าอยากได้เอามาให้อิจฉาเล่นเอามาให้หมั่นไส้เอามาให้ ให้อยากไปจากกัน <laughs> เดี๋ยวว่าโอ้ยบ่อยู่น้ำดอกบ่ให้จักเตียบ่เคยขายให้ ไม่อยู่ด้วยแล้ว อาจจะพูดอย่างนั้นบางครั้งว่าให้แต่ขี้เหร่ขี้เหร่ไปอย่างแม่ผมอยู่ภูเก็ตให้แต่ขี้เหร่ขี้เหร่ไป ก็มีคุณพี่ด้วยได้ไหมได้ไหมได้ไหมแถวที่ ที่น่าจะหมั่นไส้ ไม้อันไปเรื่อยใหม่ๆยังไม่สวยหรอกปีที่หนึ่งปีที่สองที่สามยังไม่สวยหรอกผมทำไม้มากี่ปีรู้ไหมผมปลูกต้นชมมาตอนอายุยี่สิบสองปีนะ กว่าจะทำมาได้แต่ละแบบแต่ละขั้นตอนกว่าจะได้สวยออกมาแต่ละแบบ มันไม่ใช่เรื่องต้องใช้เวลาหน่อยก็ ทำไปขายไปแต่ก่อนจะก่อนนะจะทำทำเพื่อขายสายพันธุ์อย่างแบบนี้ทำขึ้นมาอย่างนี้แต่ก่อนนะก็จะไปต้นละสองร้อยนะจะไปต้นสองร้อยจะไปจะขายเป็นลักษณะต้นต้นพันธุ์ต้นสายพันธุ์ทีนี้ก็ตัวเองก็มีสายพันธุ์ที่เยอะแยะก็เลย มาจากการทำเพื่อเพื่อขายออกเพื่อขายออก แต่ก่อนจะทำทำสายพันธุ์ขายเดี๋ยวนี้ ก็ต้องมาทำแบบนี้ <laughs> เพื่อจะได้ตังค์ใช้กับเขาบ้างนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณก็ จบต้นไหน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวออกดอกแล้วให้ดูต้นนี้ดูอันนี้จะลงกระถางใหญ่แล้วเต็มกระถางแล้วอันนี้ไม่ได้ขายเด้อไม่ได้ขายดอกครับผมตัวนี้ก็เกษียณแล้วสงสารเขาอันนี้ผมใช้งานนานมากแล้วจนตอผุพังเนี่ยเวลาเกษียณแล้วจะมาแบบนี้ตัวนี้ก็เกษียณนะนะตัวนี้ก็ไส้มั่นตัวนี้ก็เกษียณ อันนี้ก็เกษียณแล้วไม้เกษียณแล้วโอ้ยดอกมีตำหนิด้วยตัวนี้ อันนี้ก็เกษียณเช่นกันไซมอนตัวนี้พอแล้วตัวนี้พอแล้วไม่ตัดอยู่แล้ว ก็จะเอาเอาลูกไปทำต่อตัวนี้ไม่สวยหรอกแต่ดอกใหญ่มากๆอันนี้ก็เกษียณอันนี้ ดอกใหญ่ไอ้ตัดกิ่งยืดแล้วพอแล้วแล้วก็จะสร้างฟอร์มแบบนี้ต่อไปพอแล้วไม้เกษียณก็จะเอาลงกระถางใหญ่ โอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่เข้ามาชมอยู่ที่มา เยี่ยม เข้ามาเยี่ยมชมเด้อครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณที่สุดนะขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงม่วงครับก็คือโอเคนะแต่ว่าบอกก่อนนะนะครับผมเลี้ยงอยู่ในร่มอย่างเดียวนะครับผม ตอนออกช่อดอกมาอย่างนี้นะเริ่มช่อดอกมาแบบนี้เอาเข้าร่มเลยนะช่อดอกประมาณนี้นะ อ่าเนี่ยประมาณนี้กำลังบานนี่แหละกำลังบานนี่แหละเอาเข้าร่มอย่างเดียวถ้าไว้ในแดดยังไงก็ไม่ม่วงยังไงก็ไม่งามยังไงก็ไม่สวย อันนี้ลำเพียนตัวนี้สวยมากนะสวยสวยเลย ให้กิ่งนี่สวยมากขอบคุณทุกท่านขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ